สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สริบทเรื่องเล่า คลิปนี้ก็เป็นเกรดเทพเจ้าจีนแล้วก็เทพเซียน โดยวันนี้จะมาขอนำเสนอเรื่องราวเทพเจ้าจีนในฮ่องสินนั่นก็คือ สิบสอง เซียนคุนหลุนที่ปรากฏมาในแอนิเมชันเรื่อง Nezha 2 แล้วก็กำเนิดเทพเจ้า โดยหนึ่งในเซียนคุนหลุนที่มานำเสนอในคลิปนี้เนี่ยก็คือผู่เสียนเจิ้นเหยินหรือพระสมันตภัทรอาจารย์ของมู่จา พี่ชายคนรองของนาจา โดยเซียนท่านนี้บำเพ็ญอยู่ที่ถ้ำไปเฮ่อที่แปลว่าถ้ำกระเรียนขาวหน้าเขาจิวหลงหรือว่าเขาเก้าตำหนัก มีเป่าเป้ยหรือของวิเศษหลายชิ้นไม่ว่าจะเป็น ดาบโค้งแบบรัดอูเหมือนตะขอหนึ่งคู่ เป็นดาบยาวสองคม เป็นตัวผู้กับตัวเมีย มีความคมกล้า จะเรียกได้ก็ต่อเมื่อมีการร่ายมนต์เท่านั้น เมื่อเหาะขึ้นฟ้าและใช้นิ้วถูเบาๆ ลงมากำจัดศัตรู หรือใช้ตัดศีรษะด้วยความรวดเร็วอย่างแม่นยำ ภายหลังเขาได้มอบมันให้กับมูจา ชิ้นต่อมาก็คือช้างหงสัวหรือว่าบ่วงสายรุ้ง สามารถใช้ได้โดยมีเงื่อนไขคือต้องเรียกออกมาด้วยการร่ายมนต์เต๋าเท่านั้น แล้วผู้ใช้เนี่ยต้องมีพลังเวทสูงกว่าศัตรูด้วย และใช้วิธีโยนไปมัดศัตรูให้ขยับเขยื้อนไม่ได้ คล้ายกับเชือกมัดเซียน เมื่อมัดได้สำเร็จจะกลายเป็นแสงทอง พันรอบเป้าหมายคล้ายกับเชือกวันเดอร์วูแมนเลยนะฮะ ชิ้นต่อมาคือซันฝ่าจินเหลียนหรือว่าบัวทองสามธรรม มีคุณสมบัติด้านการป้องกันและฟื้นฟูจิตใจ อาวุธอีกอย่างก็คือไทจีฟูอินดวงตราที่เป็นเครื่องรางใช้คุ้มกันตัว สามารถต้านทานเวทมนต์โจมตีทุกชนิดได้ ได้รับมอบมาจากหยวนสื่อเทียนจุน ในระดับที่ว่าหมื่นเวทไม่อาจรุกรานได้ เป็นเครื่องรางสาย defense ที่สมบูรณ์แบบมาก ใช้กำราบค่ายกลทั้งปวงได้เลยครับ โดยในศึกสิบค่ายกลได้ทำลายค่ายกลแข็งเยือกตามคำสั่งของพระทีปังกร ผู่เสียนเจิ้นเหยินได้ใช้ดาบอูโกห่อลงมา และฟันหยวนเทียนจุนดับคาแท่นวิญญาณ และได้ถูกเทพชิงฝูนำไปอย่างสุสานเซียน หรือเฟิงเสินปังในที่นั้น ต่อมาในศึกค่ายกลแม่น้ำหวงเหอที่ปะทะกับสามเซียนสาวเนี่ย ก็ได้ถูกถังทองบรรพการดูดเข้าไป ไปพร้อมกับเซียนทองคำเช่นกันครับ ต่อมาในศึกค่ายกลหมื่นเซียน ก็ได้รับการถ่ายทอดเคล็ดวิชาโดยตรงจากศาสดาแห่งตะวันตกหรือว่าศาสนาพุทธเพื่อฟื้นคืนบัพเซียน จากนั้นก็ปลุกร่างแปดเซียนหกกรขึ้นมาสู้ จากนั้นก็ใช้เชือกสายรุ้งมัดหลิงหยาเซียนที่เป็นคนเฝ้า และส่งตัวมันไปอย่างเพิงไม้ไผ่รอคำตัดสินจากหยวนสื่อเทียนจุน มันได้กลับตัวกลับใจยอมมาเป็นภาณะของพระสมันตภัทรนั่นคือ ช้างเผือกงาเหลืองนับแต่นั้น ซึ่งในพุทธระบุว่ามีหกงานะฮะ พอมาในการต่อสู้กับธงเทียนเจี้ยวจู่ในค่ายหมื่นเซียน พระสมันตภัทรก็แท็กทีมกับพระมัญชูศรีและชือหางเต้าเหยินหรือว่าพระกวนอิม เข้าต่อสู้กับนางจินหลิงเซิ่งหมู่ทำให้ฝ่ายคุณหลุนได้รับชัยชนะ หลังจากที่จบสงครามเทพเจ้าแล้ว พระผู่เสียนซึ่งได้รับการถ่ายทอดปลุกธรรมกายจากศาสนาพุทธเนี่ยก็ย้ายมาเป็นพระโพธิสัตว์ฝั่งพุทธร่วมกับพระมัญชูศรีและพระกวนอิมหรือว่าอดีตเซียนฉือหางเต้าเหยินเรียกรวมกันว่าสามมหาโพธิสัตว์นับแต่นั้น และถ้าหากนับพระกสิติคันโพธิสัตว์เข้าไปด้วย จะเรียกว่าสี่มหาโพธิสัตว์ผู้มีปณิธานสูงยิ่งในพุทธนิกายมหายานนั่นเองครับ และนอกจากสามองค์นี้เนี่ยหยางเติ้งเต้าเหยินก็มากลายเป็นพระทีปังกรพุทธเจ้า ส่วนจุ้ยหลิวซุนก็คือพระโกนาคามนะ กลายมามีสถานะสูงส่งมากขึ้นไปอีกในศาสนาพุทธเช่นกันนะฮะ เหตุที่ย้ายมาพุทธเนี่ยก็เหตุผลเดียวกับพระมัญชุศรีนะฮะ คือรับไม่ได้กับความเผด็จการของหยวนสือเทียนจุนจึงย้ายตามพระจุนทีกับพระอมิตภะไปอยู่แดนสุขาวดีชมพูทวีป ซึ่งที่จริงเนี่ยในพุทธศาสนาพระสมันตภัทรไม่ได้เป็นเซียนเต๋าอะไรเลย เพราะว่าฮ่องสินเป็นแค่นิยายที่เต๋าแต่งมาข่มพุทธเท่านั้น ใครสนใจสามารถดูหนังสือในตะกร้าที่ปักไว้ได้เลยนะครับ โดยพระสมันตภัทรในพุทธมหายานนั้น ทรงช้างเผือกหกงาเป็นพาหนะ เปรียบพระองค์เหมือนควานช้างที่รับภาระหนักเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์และการบำเพ็ญภาวนา โดยธรรมชาติของช้างนั้น เวลาตกมันเนี่ยจะดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะ แต่เวลาอารมณ์ดีก็สง่างาม มีนิสัยอ่อนโยนด้วย สื่อถึงการที่พระองค์มีทั้งพลังอันยิ่งใหญ่ ความอ่อนโยน ความเมตตากรุณาและความงดงาม พลังมหาศาลของช้างคือปณิธานของท่าน สีขาวบริสุทธิ์สื่อถึงความปราศจากมลทิน ความสงบเสงี่ยมและจริยวัตรงดงาม ส่วนงาทั้งหกแทนทาน ศีล ขันติ วิริยะ ฌานและสติปัญญา ส่วนสันฝ่าจินเหลียนหรือว่าบัวทองสามธรรม ได้สะท้อนถึงปณิธานของพระสมันตภัทรนั่นคือศรัทธา ปณิธานและการปฏิบัติภาวนา ที่ทำให้ได้ไปเกิดในบัวทองคำณแดนสุขาวดี ในคัมภีร์กรุณาบุญริกสูตรได้เล่าว่า ในอดีตกาลนานจนนับไม่ได้ มีโลกธาตุนามว่าสันติลาโลกธาตุ มีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งนามว่าเปาจ้างหรูไหล หรือรัตนคันพระตถาคต ในโลกธาตุนั้นมีพระราชาองค์หนึ่งนามว่าอูเจิงเนียน เป็นพระเจ้าจักรพรรดิที่มีพระโอรสถึง หนึ่งพัน องค์ เคยสร้างอาคารเจ็ดรัตนะบนพื้นทองคำบริสุทธิ์และได้จุดตะเกียงบูชาพระพุทธองค์ติดต่อกันถึง สองร้อยห้าสิบ ปี พระองค์ได้นำเจ้าชายไปบำเพ็ญกุศลบูชาพระเป่าจ้างด้วยความเลื่อมใสศรัทธา พราหมณ์เป่าไห่หรือรัตนกรฤาษีได้ชักชวนผู้คนให้มีโพธิจิตด้วยการใช้กระจกกรรมเปิดเผยความทุกข์แห่งสังสารวัฏตักเตือนพระราชาและเจ้าชายในที่นั้น พระโอรสองค์ที่แปดคือเจ้าชายหมิ่นถูหรือหมิ่นหมิ่นได้ฟังธรรมแล้ว จึงได้ตั้งมหาปณิธานต่อพระรัตนคันว่าจะขอบำเพ็ญโพธิสัตว์ธรรมในสหโลกธาตุและได้ตั้งมหาปณิธานที่ใหญ่ยิ่ง พระรัตนคันจึงยกย่องให้ท่านเป็นกุลบุตรผู้ประเสริฐและพระราชทานนามใหม่ทางธรรมว่าผู่เสียนซึ่งเป็นชื่อจีนของพระสมันตภัทรมีความหมายว่าปัญญาและคุณธรรมมันยิ่งใหญ่แผ่ไพศาลไปทั่วทุกแห่งหนและพยากรณ์ว่าพระเจ้าอู่เจิงเนียนจะได้ตรัสรู้เป็นพระอมิตภะพุทธเจ้าประทับอยู่แดนสุขาวดีพุทธเกษตรในอนาคตส่วนเจ้าชายองค์โตชื่อผูห้วนจะได้เป็นพระอวโลกิเตศวรหรือว่าพระกวนอิมส่วนพราหมณ์รัตนกรโพธิสัตว์จะได้ตรัสรู้ในภัทรกัปเป็นพระศากยมุนีโดยพระสมันตภัทรจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในโลกธาตุชื่อว่าจือสุยซ่านชิ่งกงเต๋อหรือคุณสาครโลกธาตุอยู่ทางทิศเหนือไกลออกไปหกสิบพุทธเกษตรจากสหโลกธาตุและจะมีพระนามว่าจื้อกังโหจื้อใจเซียงหวังรูไหล หรือปัญญาวัชระสีหนาถอิศวรราชาตถาคตพระสมันตภัทรได้รับการยกย่องว่าต้าสิงผู่เสียนผู่ซ่า คำว่าต้าสิงเนี่ยก็คือการปฏิบัติอันยิ่งใหญ่เน้นว่าปฏิบัติจริงไม่ควรหยุดแต่เพียงทฤษฎีตามตำราแต่ต้องปฏิบัติภาวนาบำเพ็ญต่อเนื่องจริงจังพระองค์ก็เลยปรากฏตัวคู่กับพระมัญจูศรีแทนปัญญาอย่างในอวตังสกาสูตรระบุว่าทั้งสองพระองค์มักอยู่กับพระศากยมุนีอยู่เสมอโดยสรุปแล้วพระสมันตภัทรไม่ใช่สัญลักษณ์ของความเมตตาเท่านั้นแต่เป็นแก่นกลางของแนวคิดธรรมเพื่อโลกในช่วงต้นของพุทธศาสนายังไม่มีการระบุถึงพระสมันตภัทรแต่ปรากฏหลักฐานในช่วงที่มีพุทธมหายานโดยเป็นการเอาพระอินทร์หรือว่าท้าวสักกะเทวราชและช้างเอราวัณที่ขาวถึงปุยเมฆนำมาประกอบกับธรรมะเชิงสัญลักษณ์จนกลายเป็นภาพลักษณ์แห่งพระโพธิสัตว์สมันตภัทรในปัจจุบันนั่นเองครับเอาละฮะสำหรับประวัติของพระสมันตภัทรหรือพระผู่เสียนคร่าวๆก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครอยากให้เจาะลึกในฝั่งพุทธมหายานก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยสาม step ง่ายๆนะครับเพียงกดปุ่มขอบคุณรูปหัวใจตรงนี้และเลือกจำนวนเงินพร้อมกรอกข้อมูลบัตรรองรับทั้งบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือว่า WeCard TrueMoney ก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้เลยนะครับจะได้นำมาพัฒนาคุณภาพคอนเทนต์ต่อไปนะครับหรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกเพื่อใช้อีโมจิใน Super Chat ได้เหมือนกันนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อเห็นข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ